สวัสดีครับพบกับช่อง Chawgauy Navaratrip อีกแล้วนะครับ Facebook อำพลมูลพันธ์เช่นเดิมนะครับ อันนี้ผมกำลังเดินทางไปวัดนะครับนี่จะถึงวัดแล้วล่ะ ดีเมื่อกี้ลืมถ่ายบรรยากาศในหมู่บ้านให้ดูเนาะอันนี้บรรยากาศรอบๆดูวัดวัดก็อยู่ออกห่างจากตัวบ้าน นิดนึงนะครับไม่ไกลมากนะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในวัด ดูว่าจะมีอะไรถ่ายบ้างเนาะนะครับ อุ้ย เดี๋ยวกล้องเอียงบ้างนะครับพอดี อยากให้ดูบรรยากาศแล้วกันนะครับบรรยากาศก็นี่แหละ ธรรมดาธรรมดา โอ้นิมนต์พระมาแล้วนี่เดี๋ยว อันนี้บรรยากาศภายในวัดนะครับ เขากำลังทำพิธีอยู่ หาที่จอดแป๊บ มีบรรยากาศด้านหลังวัด มีรอบวัดนะครับนี่ทุ่งนานี่ เลยไปนู่นก็เป็นโรงเรียนแล้วครับ นี่แต่ก่อนถนนนี่ไม่มีเป็นเป็นคันนาเนาะ นี่มีทำบุญนะครับวันพระ ก็จะมาคนที่คนหมู่บ้านก็มารวมที่ศาลานี่แหละนะครับ เดี๋ยวไปทำบุญกันก่อนนะครับ
โย มหาการุณิโก นาโถหิตายะ
อันนี้หอระฆังแล้วก็ห้องครัวเนาะอยู่ทางนู้น ประมาณนี้แหละวัดไม่ไม่ใหญ่เนาะหมู่บ้านเล็ก นี่ก็ศาลา มีพระ ไว้กราบไหว้ อ่ะก็ถ่ายบริเวณวัดให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่าย ทางในหมู่บ้านให้ดูด้วยนะครับ ดูว่าจะถ่ายได้ไหม นี่ก็มีนั่งข้างหลังกระบะ เดี๋ยวจะลองหาถ่ายในหมู่บ้านเล่นๆนะครับว่ามีอะไรให้ถ่ายบ้างเนาะ นี่ทางที่เรามาเมื่อเช้านี้นะครับ ให้ดูบรรยากาศ เป็นบ้านเล็กๆนะหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านผมก็ เริ่มมีขยับขยายทำบ้านออกมาโซนข้างนอกบ้างแล้วนะ ช่วงนี้ก็จะมีการเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านเนาะ นะอีกไม่กี่วัน เพราะว่า ผู้ใหญ่บ้านคนเก่า ก็เกษียณแล้ว นี่ก็ทุ่งนา วัดก็ไม่ได้ไกลหมู่บ้านมาก แต่ก็ไม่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 ใกล้มากเนาะเพราะว่า ถ้าใกล้เกินก็อาจจะรบกวนนะครับการ จำวัด เนาะเพราะว่าโยมกับ คือในหมู่บ้านนะครับก็จะมีการสังสรรค์กินดื่มปกติ นั่นแหละครับเหมือนที่ทั่วๆไป เป็นศาลพ่อปู่ดมพลนะครับศาลประจำหมู่บ้าน นี่ก็คุณยาย นะครับ เดินกลับจากวัดนะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยนะเนี่ยที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยเป็นวันพระนะครับ ทางหมู่บ้านก็จะไม่ไม่กว้างมากนะ เวลารถยนต์สวนกันก็ ต้องขับอย่างระมัดระวังแล้วก็บางครั้งบางทีเนาะมอไซค์บ้าง คนในหมู่บ้านบ้างอาจจะไม่คุ้นชินกับการแบบรถวิ่งเยอะๆก็อาจจะมีการเข้าออกแบบ ไม่ระมัดระวังนะครับ คนขับก็ต้องระมัดระวัง เพิ่มเติมให้มากขึ้นนะครับ ไปด้านขวานี่ก็จะเป็นทิศเหนือของหมู่บ้านนะครับนี่ก็จะเป็นซอยกลางหมู่บ้านนะเป็นสี่แยก นี่ก็หมู่บ้านก็จะติดกันนี่แหละนะครับ บ้านก็จะ มีเล็กบ้างใหญ่บ้างเนาะตามฐานะ การเงินของแต่ละครอบครัวนะครับ ใครมีเงินก็ทำบ้านนี่ก็จะเป็นร้านค้า หมู่บ้าน ของครูยุทธ นี่ก็ไปซอยบ้านพี่ใสเดี๋ยวก็มาเล่นกับพี่ๆเขานะครับ นี่นะครับบรรยากาศหมู่บ้านก็ชิดๆติดๆกันนี่แหละนะครับมีอะไรก็ ช่วยเหลือพึ่งพากันนะมีอะไรก็แบ่งปันกันกินนะอยู่นี่ ก็จะเห็นกันหมดนะครับหมู่บ้านก็เดินหากันก็แป๊บเดียว นะแต่ทุกวันนี้ก็สะดวกสบายมีรถยนต์รถกระบะรถ มอเตอร์ไซค์นะครับเด็กๆก็ขับได้แล้วนะครับ อ่ะก็ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศหมู่บ้านเนาะก็ประมาณเดี๋ยวจะ ไปข้างหน้าอีกนะครับก็จะเป็นทางเข้าหมู่บ้าน นี่อันนี้จะเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะ ก็เป็นทางปูนเกือบหมดทุกซอยแล้วนะหมดทุกซอยแล้วมั้งนะครับนะผมก็ไม่ค่อยได้ สำรวจตามซอยต่างๆนะแต่น่าจะเป็นปูนอยู่นี่แหละ ก็นานแล้วล่ะถนนเส้นนี้ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับ อาจจะมีพังบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาของถนนนะครับแต่ถือว่าแข็งแรงอยู่นะครับเพราะว่าไม่มีรถหนัก วิ่งเข้ามานะครับนี่ก็จะเริ่มมีบ้าน ทยอยมาทำอยู่ข้างนอกนะข้างหน้าก็เป็นทางลาดยางเส้นหลัก ที่จะไปเข้าไปในตัวอำเภอนะครับเลี้ยวขวาก็ไปชำนิ เลี้ยวซ้ายก็จะไปบุรีรัมย์ก็ได้นะไปนางรองก็ได้ได้หมดนะครับเส้นนี้ อันนี้จะเป็นทุ่งนาของคุณตา นะ ตัวนี้แหละก็ทำนากันตั้งแต่เด็กนะในอยู่อยู่แถวนี้แหละ นี่ก็จะเป็นบ้าน น้าเหิมนะ เพิ่ง เริ่มปลูกสร้างใหม่ เดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะขอบคุณนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปของ Chawgauy Navaratrip